คนรอบตัวไม่มีใครกินเผ็ดกันเลยยกเว้นแจมนะคะ แล้วคือเราแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าสวรรค์ของรสชาติเผ็ดมันอร่อยแค่ไหน
นรกเปล่านรกนรก
เราอยาก อันนี้นะคะเป็นเลเวลที่แบบแค่รู้สึกคันๆ
พี่เนยอยากพูดอะไรไหมคะ
คันอะไรวะ
เหมือนเดินผ่านหมามุ้ยคันๆ
โอ้นี่ฉันเหมือนเดินอยู่ในนรกอเวจีแล้วเนี่ย
ใครปิดแอร์แถวนี้วะ ใครปิดแอร์วะ
หนูงงว่าอะไรมันไหลมาตรงนี้โดนหน้าหนูนะ
ใครปิดแอร์วะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
วันนี้ EP นี้นะคะแขกรับเชิญเรายังอยู่นะคะวิคเตอร์ชัชวัฒน์ค่ะ
รัชวิทย์
ชาชวิตคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่แจมรอคอยมากๆ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยที่บ้านไม่มีใครกินเผ็ดเลย แม้กระทั่งแฟนของพิกเล็ตก็ไม่กินเผ็ดนะคะ คนรอบตัวไม่มีใครกินเผ็ดกันเลยยกเว้นแจมนะคะ แล้วคือเราแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่าสวรรค์ของรสชาติเผ็ดมันอร่อยแค่ไหน
นรกเปล่านรกนรก
เราอยาก ไม่ใช่นรกมันอร่อยมากแล้วรู้สึกว่าเราเกิดมาอยู่บนประเทศไทยเราต้องได้ลิ้มลองอะไรที่รสชาติเผ็ดเผ็ดเราต้องกินเผ็ดเป็นเราต้องรู้ว่าความอร่อยของมันเป็นแบบไหนนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแชร์ความรู้สึกนี้ให้กับทุกๆคนนะคะ
เผ็ดมันไม่ใช่รสชาติเว้ย
อร่อย
ไป search ดูเผ็ดไม่ใช่รสชาติ
เนยก็จะหมุยๆประมาณนี้นะคะ
ไม่ใช่ แค่เห็นแค่นี้ก็ปวดท้องจะอึแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้แจมได้จัดระดับความเผ็ดที่แบบเรียกว่าติด top มาให้ทุกๆคนเลยนะคะเผ็ดแบบประมาณนึงเผ็ดประมาณนึงและเผ็ดมากชิบหายเลยก็ไม่ต้องห่วงว่าถ้าทุกคนสามารถกินเผ็ดได้แล้วแบบรู้สึกว่าอุ๊ย3อย่างนี้มันไม่สุดเราก็จะมีพริกป่นเพิ่มให้นะคะเป็นการ up skill การทานเผ็ดนะคะทุกคนจะได้เป็นเพื่อนกันกับแจมได้เราจะได้เป็นเพื่อนกัน เริ่มกันที่เลเวลแรกนะคะที่แจมคัดเลือกแล้วนะคะนี่ค่ะชินเรด super spicy นะคะสัญชาติเกาหลีนะคะเราเป็นคนไทยเราต้องกินเผ็ดได้เราจะไปแพ้ประเทศอื่นได้ยังไงเกาหลีมันคือเลเวลแบบเด็กๆเพราะฉะนั้นอ่ะเราอ่ะคนไทยเราต้องกินของเผ็ดของเกาหลีให้ได้
เคบัก ขาดด้วยขาดด้วย
เริ่ม
แต่มันดูสีอ่ะ
สีดูธรรมดาอยู่
สีเนี่ยดูมันไม่
เย
มันดูไม่
้
หนูใส่น้ำนิดนึงลูก
เผ็ด
สี
มันไม่คลุกข้างล่างเลย
นางไม่คนนางไม่คน
เอาเส้นที่แห้งอยู่ข้างบน
นี่นะคะ ไม่เผ็ดเลย
มันจะไปเผ็ดได้ยังไงก็หนูเอาไอ้เส้นที่มันอยู่บนๆน่ะวางไว้ตั้ง15
เส้นข้างบน
นาทีแล้วซอสมันไหลลงข้างล่างหมดแล้วหนู
แล้วเราจะให้ระดับความเผ็ดเต็ม5ให้เท่าไหร่
อร่อย อันนี้ให้5ค่ะ
อ้าวเมื่อกี้ในบอกไม่เผ็ดไง
ก็ไม่เผ็ดไงแต่5แล้วไงไม่เผ็ดทนได้ก็คือระดับ5คือหนูเป็นคนไม่กินเผ็ดเพราะไม่ชอบกินเผ็ด
อันนี้นะคะเป็นเลเวลที่แบบแค่รู้สึกคันๆ
พี่เลยอยากพูดอะไรไหมคะ
คันอะไรวะ
เหมือนเดินผ่านหมามุ้ยคันๆ
โอ้นี่ฉันเหมือนเดินอยู่ในนรกอเวจีแล้วเนี่ยเผ็ดดินี่เนยกินไป2เส้นเองนะเมื่อกี้นี่ไม่หมดนะ
นี่พี่วิกเก่งกว่าเว้ยเฮ้ย
เขี่ยไปแค่นี้เอง
วิคเตอร์
คันๆเหมือนหมามุ้ย
อย่าให้เห็นว่าจมูกแดงน้ำตาไหลอย่า
มันมามุ้ย
หมามุ้ยพันต้นแทบจะเดินเข้าไปอาบน้ำอยู่แล้ว
แต่ทำไมหนูโอเควะ
เออ
เห็นปะเห็นปะ
ลองอีกคำไหม
วิกว่ามันเผ็ดแบบ
เผ็ดแบบทนได้ยังไม่ตาย
แต่ไม่แต่เขาว่าหมดอาจจะแย่แล้ว
แต่ถ้ากินหมดชามอะไม่ไหว คำเดียวอะโอเค
คือถ้าเกิดกินแค่2เส้นแล้วมันรู้สึกเลเวลเนี้ยมันไม่โอเคแล้วไง
อย่าเพิ่งกินนม
<laughs>
พอทีมงานบอกว่าจะกินเผ็ดกันเราก็เลยพกนมมา
อร่อยเนาะ
เอาไว้ดับ
อย่าเพิ่งเราต้องอดทนก่อน
เผ็ด
เอากินให้หมด
วิกว่ามันเหมือนเผ็ดไอเนี่ยพี่พริกไทยดำเลยอ่ะ
มันไม่ได้เผ็ดมันแค่ร้อนเฉยๆ
มันร้อน
มันร้อนๆมันไม่ได้เผ็ดไทยอ่ะ
ใช่ บางทีเราแบบแค่สับสนระหว่างความร้อนกับความเผ็ดไง
ร้อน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  ความร้อนกับความเผ็ดอันเดียวกัน
ความร้อนกับความเผ็ดไม่ใช่รสชาติ
ไม่ วิไปถ่ายรายการไงแล้วมันกินพริกจริงๆมันเผ็ดแบบมันคือเผ็ดเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไหวว่ะ
อันนั้นคือตายอ่ะอันนี้มันเหมือนแบบมันเผามันเผาๆมันแบบ
เผ็ดร้อน อันนี้ต้องมีแค่ 3 อันเองเหรอคะ
อย่างเงี้ย
จริงๆเราต้องกินหลายคำ
จริงๆก็กินได้แต่ชามอื่นก็จะไม่ได้ถ่ายเลย เราก็จะไม่มีภาพจานอื่นเลย
จานที่2นะคะอร่อยเด็ดเผ็ดคูณ2 Extreme ไก่เผ็ดแบบแห้ง โกส เปปเปอร์
ไหน
อันนี้มันมา feel ญี่ปุ่นอันนี้นิชชิน
ไทย
มา
เดี๋ยวอันนี้มันพริกปีศาจนะพริกปีศาจที่เขาบอกเผ็ดที่สุดในโลก
โกสเปปเปอร์
นี่กินพร้อมกันสิแล้ว พี่วิกต้องเอาอีกหน่อยลูก
แค่กลิ่นก็เผ็ดแล้วอะ
เนยอยากกินให้หมดอ้าปาก กินแค่นี้มันจะไปรู้ได้ยังไงวะ
นี่เบกว่าอันนี้อะ
ใช่เหรอ
คนละแบบเลยว่ะ
อันนี้แบบหวานหวานขมขม
อันนี้เผ็ดอันนี้ร้อน
ร้อนเผ็ด ร้อนเผ็ดใกล้ละใกล้ตายเหมือนกันอันนี้หนูรู้ระดับเลเวล
เต็ม5เนี่ยมันก็ควรจะอยู่ประมาณสักแบบ3อะไรอย่างงี้ น้ำลายอะไรอะ
รู้ว่าหนูกินเข้าไปยังไงตะเกียคือเข้าไปเหมือนทามาโกะเลยพี่กลืนเส้นเข้าไป
ไม่เคี้ยว
มันจะได้ไม่ผ่านลิ้นหนู
กลัวโดนลิ้น
วิกว่าอันเนี้ยคือเผ็ดละอันเนี้ยเมื่อกี้วิกกินรู้สึกว่ามันแบบ pepper
แต่เราว่านี้มันเผ็ดแล้วมันชาด้วยว่ามีหม่าล่าหรืออะไรวะ
ชาหม่าล่าปะเนี่ย
อันเนี้ยมันคือเผ็ดเลยอันเนี้ยคือเผ็ดพี่
แต่มันชาด้วยเว้ย
เนยกินแค่เส้นเดียวเนยจะมาวิจารณ์อะไร
เรากินไปแล้วเส้นที่2เมื่อกี้
ทุกคนนะ
อันนี้กินแล้วปากมันจะร้อนๆบวมๆอยู่ข้างในอันนี้เผ็ดเลย
แต่เนี้ยเผ็ด
คือขึ้นเหงื่อออกเหงื่อออกหน้าผากเหงื่อออกจมูกเลยอ่ะอันเนี้ยพริกเลย
เว้ยเผ็ด
พริก
เผ็ดอ่ะอันเนี้ย
ทุกคนโอเคกันอยู่ไหม
โอเค
ก็คืออันที่สองอ่ะมันจะผสมพริกปีศาจแต่อันที่สามอ่ะมันคือเป็นรสชาติของพริกปีศาจเลย
หนูว่าไง
อันนี้คืออันที่เขาแบบล่ำลือ
เผ็ดเว้ย
กันว่าแบบสุดยอดที่สุดของความเผ็ดสุดๆๆๆไปเลย
จริงๆเขามีคนทำ
เนี่ยพริกปีศาจ
challenge ว่าต้องกินอันนี้หนึ่งกระป๋องโดยห้ามกินน้ำแล้วดู reaction ว่าจะเป็นอย่างไรมีใครอยากทำ
แจมก็ทำมาดิเก่งมากนี่
เอาเลย
เอาเลย
เทปนี้แหละพี่แจมจะเจอจลัด
เผ็ดอ่ะ
คือพริกปีศาจมันเป็นพริกที่เขาให้ลำดับว่าเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
ในโลกเลยเหรอ
ใช่
มันอยากตายแล้วตอนนี้อยากกรีดลิ้นออกมา
แต่เขายังกินได้อยู่เนี่ยพอกินน้ำไป3คำรู้สึกกินชามที่3ได้แล้วมางั้นชามที่3เปิดเอง
เนยเร็ว
อันเนี้ยมันคือรสชาติของพริกปีศาจโกส
ไม่ไหว
เปปเปอร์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 
หนึ่งพี่เนย
พี่เหมียวเราใ
เนย
พี่เนยจอดแล้วเหรอ
เนยเร็ว
ส่ซอสหมดเลย
ดูคำพี่แจมนี่
มาเร็ว
เย้
ไปค่ะ
ไม่เอาเราจะไม่เพิ่มพริก
หมด เล็ดเคี้ยว
กระโดดข้ออ่ะ ไม่เผ็ดเลยอันนี้
เราคิ้วน้ำแข็งแล้วนะ
ไม่เห็นเลยเหรอเนี่ย
ไม่เผ็ดเลย
ปากเบี้ยวน้ำลายไหลข้างนึง
แบบตอนนี้คือแบบว่าถ้าเอาโถมาวางคือ เนยกินทีละเส้นสองเส้นแล้วเนยอย่ามาพูดเยอะ อ่ะอีกเส้นนึง
ไม่เผ็ดเท่านี้ปะ
อันนี้มันแรงกว่า
ไม่เราว่าอันเนี้ยตอนแรกคำแรกมันเหมือนไม่เผ็ดแต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้เผ็ด
เรานั่งสักพักแล้วเนี่ยแล้วมันแบบ
คืออันเนี้ยมันค่อยๆเผ็ด อันเนี้ยเผ็ดเลย
ไม่นะ ไม่อันนี้เผ็ดอัน
ใช่ใช่
อันเนี้ยแตะลงลิ้นปุ๊บแม่ง
นี้เผ็ด
เผ็ดเลย
บ้า
แต่ว่าอันเนี้ย
ปีศาจอันนี้มันจะแบบ
สุดท้ายอ่ะ มันติด
ปีศาจแต่อันเนี้ยไอ้ศาจ
มันจะค่อยๆมา
โหพี่เนยยิ่งกินเข้าไปยิ่งเผ็ดนะ
ผักไง
ผักมันมีน้ำไง
เผ็ดน้อยสุด
นี้แบบให้หนึ่งเลยอ่ะไม่เผ็ดเลย
เต็มเท่าไหร่
เต็ม5
อันเนี้ย
อันนี้ให้3
3 เต็ม 5ก็เยอะนะ
ใช่
หนูว่านี้ไม่เผ็ดเลย
อันนั้นนะ
อันนี้4
4 เต็ม 5 และ5 เต็ม 5ของพี่แจมคืออะไร
รอแล้วว่าน่าเผ็ด
5 เต็ม 5คือต้องใส่พริกเพิ่ม
จริงเหรอ
ใช่
เทปนี้ต้องให้พี่แจมโชว์ว่าคนกินเผ็ดจริงๆอะเขากินกันยังไง
มีใครสามารถไปต่อคำต่อไปได้บ้าง
ไม่มีแล้วเหมือนจะไปต่อไหวกันเหรือ
อ้าว
ให้เนยกินใส่พริกป่นเหรอ
ทุกคน
ตลก
อีกคำหนึ่งเอาไว้น้ำเปล่าเอาไว้
พี่แจมเอาชามไหน
ชอบอันนี้
อันนี้ของพี่แจมหนึ่งชามไก่พริกป่นแล้วอันนี้พวกเราแบ่งกันคิดว่า
แก๊งกลุ่มคนอ่อนน่ะเลือกระหว่าง3คนช่วยกันกินให้หมดกับใส่พริกป่น1ช้อนแล้วก็กินคนละคำ
อันนี้มันเล็ก สามคนกินให้หมดไม่เอาพริกป่น
หรอเขาว่าเขาเอาพริกป่นแล้วก็จบไปเลย
พริกป่นหนึ่งช้อนคิดเหมือนกันเลย
เอ
ไม่ชอบพริกป่น
ไม่งั้นมันจะเผ็ดยาวนึกออกปะ
อจบเลยเอางี้ไหม
พี่ก็ได้พริกป่นก็ได้ไหม
เอางี้ขอชามเนี้ยใส่พริกป่นแล้วจบเลยได้ไหมชามแรกได้ไหม
จะตายแล้ว
คำแรกมันไม่เผ็ดไหมคะ
มันเผ็ดเผ็ดแล้ว
เผ็ ดอย่าไปฟังแจมได้ไหมแจมมันแบบประสาทสัมผัสห่วย
งั้นคำแรกขอแบบคำแรกจริงๆแบบอันแบบแน่นๆคำนึงแล้วใส่พริกลงไป
เป็นหนึ่งคำอ่ะ
หนูไม่เคยกินพริกป่นมาก่อนเลยอ่ะในชีวิตหนูพูดจริงๆหนูไม่รู้ว่า
โอเค
ไม่ลอง
รสชาติเป็นไง
มันจะขมๆหน่อย
ไม่พี่แจมเขาไม่มีกระเพาะที่รู้สึกว่าเผ็ดเขาไม่ลิ้นเขาไม่มีความรับรสเผ็ด
เออ
แต่สุขภาพยังต้องกังวลอยู่
พอแล้ว
พรุ่งนี้ก็คือเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ
กลัวดิอยากเห็นพี่แจมรู้สึกเผ็ดบ้าง
นี่คุณใส่อะไรเนี่ยน้ำตาลเหรอ
เกิดมาไม่เคยเห็นพี่แจมเผ็ดเลย
ใครบอกเมื่อก่อนเรากินเผ็ดแบบน้ำหูน้ำตาไหล
ไม่พี่แจม
แต่ก่อนแจมใส่
เลยนะ
แต่พี่แจมไม่เคยแบบโอ๊ย
เผ็ดยิ่งกว่านี้อ่ะ
เส้นเลือดปูดเลยอะ
เผ็ดพี่แจมไม่เคยรู้สึกว่าแบบเผ็ด
บ่นว่าเผ็ดอ่ะที่ไปกินบนเรือ
พี่วิกแม่งหนักว่ะ
ใครปิดแอร์แถวนี้วะ ใครปิดแอร์วะ
หนูงงว่า
ของเหลือ
อะไรมันไหลมาตรงนี้โดนหน้าหนูนะ
ใครปิดแอร์วะอยากกลับบ้านแล้ว
คำเดียวพูนๆมา
กลัวดิกลัววาย
ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ เราเป็นลมไปอีกพาเราไปหาหมอด้วยนะเคยกินเผ็ดจนเป็นลมอ่ะ
อย่าพูดอย่าพูดนะ
โอเค
ห่วงไม่ได้
กินแล้วนะ
1 2 3
ขนลุก
น้อยไปเห็นไหมหนูบอกแล้วพี่จะไม่เผ็ด
เราว่าพริกมันเก่ามั้ง
หนูบอกแล้วว่ามันต้องเยอะกว่านี้
แสดงว่าคนอื่นใส่ได้แล้ว
หนูไม่กินพริกเก่าอะค่ะ
พี่มีพริกใหม่
ต่อไปตาใคร
โอ้โหขนลุกหมดแล้ว
พี่เนยให้คำนี้พอไม่ใส่ละแต่ให้หมดขอช้อนเดียวจบ
ไปสู้
ขอกินน้ำก่อน
พี่เนยพริกก็คือผักพริกก็คือผักพริกก็คือผัก
กินโว้ยไป มันดีกับสุขภาพมันดีกับสุขภาพนะ
ช้
อนหนัก
ช้อนหนัก จู่ช้อนก็หนักทันใดช้อนหนัก
ปูดเหรอ
คำมันใหญ่ไปเปล่าวะ
ไม่กล้ากิน เห็นใจ
ไป
มันช่วยเหรอเรื่อง
ไม่ช่วยอ่ะ
ช่วยได้เหรอวะ
ระวังมันออกมาทางจมูกนะ
รู
ระวังถ้าเป็นกันแสบเลยเนี่ย
เป็นไงบ้างความรู้สึก
เป็นไงมั่ง
เดี๋ยวก็
เป็นไงบ้าง
พริกก็คือผัก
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 เขาได้นมอัลมอนด์ช่วย
ไม่ช่วย
เสียงหายไปแล้วพี่เนย
รู้ไหมว่าพริกอ่ะมันดีกับร่างกายไม่ต้องพูด
เผ็ดไปถึงนิ้วโป้งเท้าแล้วปกติเป็นคนนิ้วเท้าก็อย่างเงี้ยตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยละ
ต่อไปเป็นใคร
ไป
หนูเลย
พริกเลย
ไม่เรามาเป็นคู่ค่ะ
กินพร้อมกัน
พริกก็คือผัก
ปีเตอร์
ปีเตอร์ไปลูก
เพิ่มไหม
ไม่เป็นไรครับแค่พิกเล็ตก็เผ็ดพอแล้ว
เจ้า
เคี้ยวนะห้ามกลืน เคี้ยวนะห้ามกลืนเดี๋ยวนางแกล้งเคี้ยวเขาไปเลย
ตาลายแล้วนะ
สงสารเนยจังเลย โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้แจมก็ได้มีเพื่อนร่วมชะตาคนกินเผ็ดด้วยกันนะคะเราอยากบอกสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ
ประสาทปะเนี่ย ประสาทปะเนี่ยสมองกลับแล้วไง
นะคะวันนี้ทุกคนทำเพื่อแจมนะคะขอบคุณมากๆเลย
ทำหน้าไม่เผ็ดทำหน้าไม่เผ็ด เนยกำลังจะสลายร่างแล้วตอนนี้
แตกแล้วตอนนี้
ก็เราจะปิดคลิปแล้วนะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทุกคน
พูดไม่ได้แล้ว
จะเลิกคบแล้วอนุญาตให้ทุกคนกินน้ำได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะ
หนูยังอยู่ในซีนอยู่ไหมเนี่ย
บายอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กันนะคะคราวหน้านะคะอยากให้พี่แจมกินอะไรก็สามารถ request เข้ามาข้างล่างคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
วงเล็บแจมกินอะไรนะคะ